มันเป็นหนังระทึกขวัญที่ไม่ได้มีดีเพราะการ jump scare ครับ เพียงแค่การที่ตัวละครหลักพิการเดินไม่ได้ กลับสร้างความระทึกขวัญและความยากลำบากของเหตุการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ก็ยังมีทีเด็ดในช่วงฮุกสุดท้าย ซึ่งเป็นจุดที่ผมชอบที่สุดในตัวเรื่อง น่าจะกลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ท็อป 10 ที่ผมชอบที่สุดของปีนี้แน่นอนครับ Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Channel นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Run มัมอำมหิต โคลอี้เด็กสาวที่มีปัญหาสุขภาพ เธอเป็นอัมพาตตั้งแต่ครึ่งล่างลงไปทำให้ต้องนั่งรถเข็นอยู่ตลอดเวลาครับ โคลอี้อาศัยอยู่กับแม่อย่างไดแอนที่เลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่ยังเด็ก อยู่มาวันหนึ่งครับ โคลอี้เกิดค้นพบความลับบางอย่างที่ไดแอนเก็บซ่อนเอาไว้ทำให้เธอพยายามค้นหาคำตอบครับว่า เจตนาที่แท้จริงของแม่ของเธอคืออะไรกันแน่ โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบหนังแนว thriller มากกว่า horror อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะภาพยนตร์แบบ psychological thriller ที่แทบจะการันตีได้เลยครับว่าเป็นความระทึกขวัญบนเรื่องราวของมนุษย์และจิตวิทยาเป็นหลัก ไม่มีเรื่องราวเหนือธรรมชาติ เช่น พวกผี วิญญาณ หรือว่าเรื่องราวลี้ลับเข้ามาเกี่ยวข้อง ผสมรวมกับผลงานก่อนหน้านี้ของผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง aneesh chaganty ซึ่งก็คือภาพยนตร์ฟอร์มเล็กอย่าง Searching ที่แม้จะเล่าเรื่องราวแบบ Screen Life ผ่านหน้าจอต่างๆ ตลอดทั้งเรื่อง แต่กลับสร้างอารมณ์ร่วมและวางปริศนาได้อย่างน่าติดตาม ภาพยนตร์เรื่อง Run จึงเป็นภาพยนตร์ที่ผมเฝ้ารอจะรับชม และ aneesh chaganty ก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังครับ เรียนตามตรงนะครับว่าภาพยนตร์เรื่อง Run ไม่ได้เป็นภาพยนตร์ที่โฉงฉาง หรือว่าเน้นความสยองขวัญจนนั่งไม่ติดอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะเหตุการณ์เกือบทั้งหมดของเรื่องเกิดขึ้นในบ้านหลังเดียวครับ และก็มีตัวละครหลักเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น ดังนั้นหากใครคาดหวังภาพยนตร์สยองขวัญระดับเดียวกับภาพยนตร์ตระกูล Insidious หรือว่า The Conjuring Run ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ แต่เหตุการณ์ระทึกขวัญของ Run เป็นเหตุการณ์ที่มีความเป็นมนุษย์และก็จับต้องได้มากกว่า และแม้เหตุการณ์จะไม่ได้มาเยอะเหมือนกับภาพยนตร์ระทึกขวัญที่กล่าวมานะครับ แต่แต่ละครั้งที่ตัวละครต้องพบเจอกับปัญหาและความลับบางอย่าง ก็พาเอาผู้ชมนั่งไม่ติดเก้าอี้เหมือนกันครับ เหตุผลหลักที่ผมชอบภาพยนตร์เรื่อง Run ก็เพราะว่ามันเป็นหนังระทึกขวัญที่ไม่ได้มีดีเพราะการ jump scare ครับ ความระทึกที่ Run เสิร์ฟให้กับผู้ชมตลอดทั้งเรื่อง ไม่ต้องอาศัยการทำให้ตกใจกลัวเพราะเสียงดัง ๆ แต่อย่างใด แต่มันเป็นการสร้างบรรยากาศอันชวนสงสัย เล่นกับความเงียบของเหตุการณ์ เล่นกับปริศนาที่ตัวละครเก็บงำเอาไว้ รวมไปถึงการหยิบเอาเงื่อนไขของตัวละครมาใช้อย่างชาญฉลาดครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเพียงแค่การที่ตัวละครหลักพิการเดินไม่ได้ และอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ดูจะปกติมากๆ กลับสร้างความระทึกขวัญและความยากลำบากของเหตุการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ระหว่างรับชมนะครับผมรู้สึกเกรงอยู่ตลอดทั้งเรื่อง เพราะนอกจากจะต้องลุ้นว่าความลับที่ตัวละครเก็บงำเอาไว้มันคืออะไรแล้วนะครับยังต้องคอยระวังอีกครับว่าคุณแม่สุดอำมหิตจะระเบิดเมื่อไหร่อีกด้วยครับ แม้ว่าตัวภาพยนตร์จะชื่อ Run นะครับแต่จังหวะของตัวหนังนั้นกลับไม่ได้เร่งรีบผู้ชมจนมากเกินไปครับค่อยๆให้ผู้ชมเห็นรายละเอียดของเรื่องราวอย่างช้าๆเห็นลักษณะนิสัยเห็นความเป็นอยู่ของตัวละคร ก่อนจะโยนข้อสงสัยเข้ามาทีละข้อซึ่งตัวภาพยนตร์ตั้งใจให้ผู้ชมเนี่ยอยู่ในฐานะเดียวกับโคลอี้หญิงสาวที่ต้องไขความจริงเกี่ยวกับแม่ของตัวเองครับ ผู้ชมจะได้รับรู้ปริศนาต่างๆพร้อมกับโคลอี้นะครับและค่อยๆรู้ความจริงเพิ่มขึ้นทีละน้อยพร้อมกับเธอในขณะที่เรื่องไหนโคลอี้ไม่รู้ผู้ชมเองก็จะไม่ได้เห็นเช่นเดียวกันครับ จึงทำให้มีบางประเด็นและบางคำถามที่ไม่ได้ถูกตอบอย่างชัดเจนในภาพยนตร์ครับเป็นการทิ้งเอาไว้ให้ผู้ชมจินตนาการต่อถึงปูมหลังของตัวละครและเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ถูกเปิดรายละเอียดเอาไว้ในเรื่อง อีกหนึ่งสิ่งที่ผมเฝ้ารอในภาพยนตร์เรื่อง Run ก็คือคำตอบของปริศนาในเรื่องครับซึ่งต้องเรียนตามตรงครับว่าจุดหักมุมของเรื่องมันเดาง่ายไปสักหน่อยครับด้วยความที่ตัวหนังไม่ได้มีจังหวะที่รวดเร็วมากนักนะครับจึงพอมีเวลาให้ผู้ชมเนี่ยปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆที่ตัวเรื่องวางเอาไว้ได้สำเร็จนะครับแต่ตัวภาพยนตร์ก็ยังมีทีเด็ดในช่วงฮุกสุดท้ายซึ่งเป็นจุดที่ผมชอบที่สุดในตัวเรื่องครับ ในด้านของนักแสดงนั้น Sarah Paulson ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการถ่ายทอดบทบาทของคุณแม่ที่ทั้งอบอุ่นและน่ากลัวในเวลาเดียวกันแต่คนที่ทำให้ผมทึ่งได้มากกว่าก็คือ Kiera Allen นักแสดงใหม่แกะกล่องที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าจะเป็นการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอนะครับแต่ทั้งสีหน้าท่าทางรวมไปถึงอาการหวาดกลัวของเธอทำเอาผู้ชมลุ้นไปตามๆกันครับ โดยรวมแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Run มัมอำมหิตเป็นภาพยนตร์ที่ถูกจริตผมเอามากๆนะครับ ด้วยบรรยากาศอันน่าสงสัยรวมไปถึงการกระตุกขวัญผู้ชมได้แบบพอดิบพอดีน่าเสียดายครับที่ปริศนาบางข้อไม่ได้ถูกตอบอย่างชัดเจนมากนักรวมไปถึงจุดหักมุมที่ไม่เซอร์ไพรส์เท่าที่ควรครับหากปิดแผลที่กล่าวมาได้แนบเนียนกว่านี้นะครับ Run น่าจะกลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ท็อป 10 ที่ผมชอบที่สุดของปีนี้แน่นอนครับ ประเด็นตกผลึกของภาพยนตร์เรื่อง Run มีความจำเป็นต้องเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์นะครับหากผู้ฟังท่านไหนยังไม่ได้รับชมขอให้ข้ามไปก่อนนะครับ Spoiler alert. และประเด็นตกผลึกที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ เมื่อคนที่ใกล้ชิดเด็กที่สุดเป็นคนที่อันตรายที่สุด จากสโลแกนของภาพยนตร์ที่ว่าความรักของแม่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้นเป็นการบรรยายถึงประเด็นตกผลึกวันนี้ได้เป็นอย่างดีครับในภาพยนตร์ผู้ชมจะได้เห็นคู่แม่ลูกอย่างไดแอนและก็โคลอี้นะครับซึ่งไดแอนก็เลี้ยงดูโคลอี้มาเป็นอย่างดีตลอด17ปีนะครับโดยให้โคลอี้นะครับเรียนแบบ homeschool หรือว่าเรียนที่บ้านมาตลอดจนกระทั่งเธอกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยครับโคลอี้กลับค้นพบความลับบางอย่างที่เกี่ยวกับแม่ของเธอครับโคลอี้ค้นพบว่า อาการป่วยต่างๆของเธอนั้นแท้ที่จริงแล้วเธอไม่ได้ป่วยด้วยตัวเองครับแต่เป็นเพราะไดแอนแม่ของเธออยู่เบื้องหลังอาการป่วยทั้งหมดของโคลอี้ครับเชื่อหรือไม่ครับว่าเรื่องราวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในภาพยนตร์นะครับพฤติกรรมของไดแอนนั้นมีชื่อเรียกทางการแพทย์ครับว่ามันชาวเซนซินโดรมซึ่งเป็นอาการป่วยทางจิตที่มักจะเกิดขึ้นกับแม่ของเด็กครับโดยอาการของโรคดังกล่าวก็คือแม่ของเด็กจะพยายามทำให้ลูกของตัวเองป่วยอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นการให้กินยาผิดประเภทการสร้างความยากลำบากในการใช้ชีวิตให้กับเด็กเช่นไม่ยอมให้ลูกกินข้าวหรือเปลี่ยนจากการกินข้าวปกติมาเป็นการให้อาหารผ่านทางสายยางแทนเป็นต้นครับ และเมื่อต้องมีการรักษาจากหมอนะครับผู้ที่ป่วยเป็นมันชาวเซนซินโดรมก็มักจะเลือกให้ใช้วิธีที่แรงที่สุดในการรักษาให้กับลูกของตัวเองอยู่เสมอครับยกตัวอย่างเช่นเขาจะเลือกให้ลูกของตัวเองเนี่ยกินยาที่มีผลข้างเคียงแรงที่สุดหรือเลือกการรักษาด้วยการผ่าตัดเป็นต้นครับโดยโรคดังกล่าวมักจะมีแรงขับมาจากภายในครับส่วนใหญ่จะเกิดจากความต้องการที่จะเป็นคุณแม่ที่ยอดเยี่ยมหรือว่า perfect mom นั่นเองครับผู้ป่วยมักจะต้องการพิสูจน์กับคนรอบตัวนะครับว่าตัวเองเป็นคนที่สามารถดูแลลูกได้เป็นอย่างดีจึงต้องสร้างอาการป่วยให้กับลูกอย่างลับๆนะครับเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ดูแลลูกให้ผู้อื่นเห็นในที่แจ้งนะครับ นอกจากนี้นะครับผู้ป่วยยังเชื่ออย่างสนิทใจครับว่าทุกสิ่งที่ทำไปนั้นเป็นการกระทำด้วยความรักครับและอาการป่วยของเด็กนั้นส่งผลดีต่อชีวิตของพวกเขาเอง ในกรณีของภาพยนตร์เรื่อง Run ไดแอนมีแผลใจขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการคลอดลูกของเธอครับเธอต้องเสียลูกที่แท้จริงของเธอไปตั้งแต่2ชั่วโมงแรกหลังการคลอดนะครับทำให้เธอต้องไปขโมยลูกของคนอื่นมาเลี้ยงดูแทนดังนั้นแรงขับที่สำคัญที่สุดของไดแอนก็คือเธอไม่ต้องการจะเสียลูกไปเป็นครั้งที่2ครับ ไดแอนจึงพยายามทำทุกอย่างให้โคลอี้ป่วยหนักจนไม่สามารถไปเรียนที่มหาวิทยาลัยได้ถึงขนาดที่ว่าไดแอนนำยาสำหรับสุนัขมาให้โคลอี้กินครับ เพื่อให้โคลอี้เนี่ยอยู่กับเธอตลอดเวลาและก็ตลอดไปนะครับจะว่าเป็นความรักก็ไม่ผิดครับไดแอนรักโคลอี้แน่นอนอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับแต่มันเป็นความรักที่มาพร้อมกับอันตรายอย่างยิ่งครับและเนื่องจากปัญหาทางจิตดังกล่าวมีพื้นเพมาจากความเป็นจริงก็ยิ่งทำให้เรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้น่ากลัวมากขึ้นเป็นทวีคูณครับ สิ่งต่อมาที่น่ากลัวก็คือการที่คนที่ใกล้ชิดเด็กที่สุดกลับกลายเป็นคนที่อันตรายที่สุดนั่นแหละครับการที่เด็กสักคนต้องเติบโตขึ้นมาพร้อมกับการเลี้ยงดูอย่างผิดวิธีของแม่ย่อมนำมาซึ่งความโกรธแค้นอย่างที่โคลอี้เป็นในภาพยนตร์ในโลกแห่งความเป็นจริงก็เช่นเดียวกันครับเด็กทุกคนล้วนแล้วแต่มีลักษณะนิสัยเหมือนกับคนที่ใกล้ชิดของพวกเขาที่สุดอยู่แล้ว แม้ว่าพ่อแม่บางคนอาจจะไม่ได้ป่วยด้วยโรคชนิดนี้นะครับแต่ก็ยังมีบางครอบครัวครับที่เลือกจะใช้ความรุนแรงกับลูกทั้งในด้านร่างกายคำพูดหรือแม้กระทั่งจิตใจ เมื่อเด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นด้วยการเลี้ยงดูแบบนั้นทำให้เขามีความคิดที่ผิดครับว่าการกระทำเหล่านั้นของพ่อแม่มันหมายถึงการแสดงความรักครับ นั่นหมายความว่าการตัดสินใจผิดเพียงไม่กี่วินาทีของพ่อแม่อาจจะสร้างแผลใจในระดับเดียวกับที่ไดแอนได้รับและอาจจะทำให้ลูกของคุณป่วยเป็นมันชาวเซนซินโดรมเหมือนกับไดแอนขึ้นมาจริงๆก็ได้ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือรีวิวเรื่อง Run มัมอำมหิตจาก Filmment นะครับ หากผู้ฟังท่านไหนไปรับชมมาแล้วตรงใจหรือไม่ตรงใจอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ต้องขอฝากไว้เช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับ ฝ่ายผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกับทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Filmment Podcast.